สวัสดีครับ ทนายรีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนครอินเตอร์ลอว์มีคำตอบ เป็นรายการที่ให้ความรู้ทางด้านกฎหมาย และไขข้อสงสัยปัญหาเกี่ยวกับคุณ จะทำให้คุณรู้ว่าปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายนี้จะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปครับ แล้ววันนี้น้องๆมีประเด็นอะไรจะถามพี่บ้างครับ
ค่ะ ปัจจุบันนะคะมีกระแสที่ทาสหมาทาสแมวเนี่ยอยากให้ทรัพย์สินของตนนั้นตกทอดไปสู่สัตว์เลี้ยงของเรานะคะ มันจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างคะ
ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะทราบว่าหมาหรือแมวมีสิทธิ์ได้รับมรดกหรือเปล่า เรามารู้ก่อนนะครับว่าใครบ้างที่มีสิทธิ์ได้รับมรดก โดยหลักนะครับจะมีบุคคลสองประเภทที่มีสิทธิ์ได้รับมรดก เราเรียกว่า 1. ทายาทโดยธรรม 2. ทายาทโดยพินัยกรรม ทายาทโดยธรรมคือบุคคลที่กฎหมายกำหนดไว้ว่าใครบ้างมีสิทธิ์ได้รับพินัยกรรม ก็ดูจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1629 นะครับมี 6 ลำดับด้วยกันคือ 1. ผู้สืบสันดาน 2. บิดามารดา 3. พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 4. พี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมแต่มารดาเดียวกัน 5. ปู่ย่าตายาย และ 6. ลุงป้าน้าอาครับ และ 2. ทายาทประเภทผู้รับพินัยกรรมคือ บุคคลที่เจ้ามรดกระบุไว้ว่าให้มีสิทธิ์ได้รับมรดกครับ
คำถามต่อไปนะคะ พระภิกษุสามารถรับมรดกได้ไหมคะ
โดยหลักแล้วนะครับ พระภิกษุมีสิทธิ์ได้รับมรดกครับ แต่ ใจรับในฐานะทายาทผู้รับพินัยกรรมเท่านั้น จะรับในฐานะ ทายาทโดยธรรมไม่ได้ แต่ถ้าจะรับได้คือพระภิกษุผู้นั้นจะต้องสึกจากสมณเพศก่อนครับ จึงจะรับได้ และโดยหลักนะครับ พระภิกษุนั้นจะมีทรัพย์สินอยู่สองประเภท คือทรัพย์สินที่ได้มาก่อนบวชและทรัพย์สินที่ได้มาหลังบวช ทรัพย์สินที่ได้มาก่อนบวชจะตกแก่ทายาทครับ ส่วนทรัพย์สินที่ได้มาหลังบวชจะตกแก่วัดที่พระภิกษุนั้นสังกัดอยู่ เว้นแต่ว่าก่อนที่พระภิกษุจะมรณภาพไป ท่านจะได้จำหน่ายไปหรือยกให้ใครโดยพินัยกรรมครับ
ในทางกฎหมายของประเทศไทย เราสามารถยกมรดกให้กับสัตว์เลี้ยงของเราได้ไหมคะ
คำถามนี้ก็ต้องขอตอบก่อนครับว่า โดยหลักในปัจจุบันนี้ประเทศไทยเรายังไม่มีกฎหมายที่เอื้อให้ยกมรดกให้กับหมาและแมวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรารักหมาและแมวตัวนั้นของเราจริงๆ เราก็สามารถแสดงความจำนงในฐานะเป็นผู้ทำพินัยกรรม ระบุไปในพินัยกรรมครับว่าเรายกหมายกแมว หรือยกทรัพย์สินอื่นใดให้กับใครก็ได้ครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีความเกี่ยวพันกับเราทางสายโลหิตครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ รายการนครอินเตอร์ลอว์มีคำตอบก็จบลงไปแล้ว หากท่านใดยังอยากทราบว่า EP ต่อไปจะมีหัวข้อเกี่ยวกับอะไร มีอะไรน่าสนใจบ้างก็ขอให้ติดตามเราไว้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และท่านใดที่มีข้อสงสัยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สำนักงานกฎหมายนครอินเตอร์ลอว์ยุติธรรมก้าวล้ำนำสมัยใส่ใจบริการ